J.League ซีซั่นนี้ถึงช่วงท้ายฤดูกาลและมีเกมสำคัญและมีความหมายเตะกันทั้งศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้ ไปที่วันศุกร์คาชิมะแอนเลอร์สที่ต้องชนะเพื่อความหวังไป เอ ซี แอล แต่เจองานหนักต้องไปเยือนทีมที่วิ่งสู้ฟัดและเหนียวหนึบอย่างซางันโทสุถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook Siamsport วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ถัดมาวันเสาร์ฟรอนตาเล่และเจ มีเกมหนักสำหรับการลุ้นแชมป์ต้องไปเยือนคาชิวะเรโซที่ยังพอมีหวังไป เอ ซี แอล ถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook Siamsport วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และอีกคู่วันเสาร์ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาอีกทีมเต็งคว้าตั๋ว เอ ซี แอล ต้องไปเยือนทีมดังอย่างนาโกย่าแกมปัส ถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook Siamsport วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ส่วนวันอาทิตย์สุปโชคและซัปโปโรที่ต้องสู้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย แต่เจองานยากบุกไปเยือน เอฟ มารินอสที่ต้องการชัยชนะเพื่อคว้าแชมป์ถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook Siamsport วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน เวลา สิบสอง นาฬิกา ร่วมชมและลุ้นเกมสำคัญช่วงท้ายซีซั่นของศึก J.League สองพันยี่สิบสอง แบบสดๆจากญี่ปุ่นที่ YouTube และ Facebook Siamsport